สวัสดีครับ นะครับ วันนี้วันที่ 31 มีนาคมนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ เป็น วันนี้นะครับผมจะเข้าไป รับวุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จบการศึกษาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก้าน ห้วยหนาด แต่ว่าก้านอายุปีนี้เข้า 20 ครับ ปีนี้ก้านจะไปเรียนต่อครุศาสตร์สาขา ดนตรีศึกษานะครับ ฝากเป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกของปีนะครับ ในช่อง YouTube ก้าน ห้วยหนาด ผู้บ่าวกันทรารมย์นะครับ ชื่อเพลงว่าคิดฮอดกันละกันครับ เจ้าเป็นจั่งใด สำบายดีอยู่บ่ ฮู้บ่ คนทางนี้คิดฮอด ตั้งแต่เลิกกันไป ใจก็ยังละมอน คิดถึงตอนสองเฮาได้เคียงไกล มื้อนี้เจ้าจากไป ตอนนี้อยู่กับไผ ฮู้บ่ ยังคิดฮอดอ้ายก่อย ยังคิดฮอดอ้ายจูบ เปิดเบิ่งรูปน้ำตามันยังไหล ลานางเอ๋ย ฮู้บ่ใจอยู่ไงคิดฮอด กันย้อนมาให้ก็สิรักษาใจดีกว่านี้ คันกลับมาบ่ได้อีหลีก็ดีใจนำเขา ที่ได้เจ้าเป็นคู่เคียงกาย ส่วนตัวอ้ายเจ็บบ่ตายดอกนาง คิดฮอดเด้อถึงบ่ได้เดินร่วมทาง แต่อ้ายยังจำบ่จาง ในความเป็นเรา ลานาง อ้ายฮู้บ่ใจของอ้ายคิดฮอด คันย้อนกลับมาก็สิรักษาใจดีกว่านี้ คันกลับมาบ่ได้อีหลีก็ดีใจนำเขา ที่ได้เจ้าเป็นคู่เคียงกาย ส่วนตัวอ้ายเจ็บบ่ตายดอกนาง คิดฮอดเด้อถึงบ่ได้เดินร่วมทางได้ยังจำบ่จาง ในความเป็นเรา คิดฮอดเด้อถึงบ่ได้เดินร่วมทาง ใจยังจำบ่จาง ในความเป็น เรา ขอบคุณครับขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับขอบคุณที่กดไลค์ผู้ที่เป็นให้กำลังใจกันกันแล้วกันครับเพราะว่าการก็บ่ได้เป็นคน โด่งคนดังนะครับก็เป็นคลิปแรกของปีนี้หรือเปล่า นะครับ ทางช่อง YouTube ก้าน ห้วยหนาดผู้บ่าวกันทรารมย์ครับ